อีกหนึ่งอันที่แต้วทำตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นการทำสมุดเบาใจ ไม่รู้ว่ามีหลายมีท่านพี่ๆคนไหนเคยได้ยินสมุดเบาใจไหมคะ เออแต้วทำแล้วเนาะสี่สิ่ง คือว่าถ้าวันหนึ่งวันนั้นฉันมาถึงโดยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ช่วยอ่านเล่มนี้หน่อย อย่ามาจัดแจงฉันโดยที่ฉันไม่ได้บอกไว้อะไรเงี้ย มันคือการคล้ายๆว่าเราต้องการอะไรในวันที่เราจากไปเนาะ ก็นี้แชร์แชร์ในมุมของตัวเองนะคะ ก็น่าจะได้เวลากำลังใกล้จะหมดแล้วไหมคะ เหลือเวลานิดเดียว เพราะฉะนั้นเหลือเวลานิดเดียว เดี๋ยวอยากให้แต่ละท่านฝากสั้นๆ ฝากคำเหมือนเป็นการเสริมพลังว่าเราจะมีความสุขกันยังไงดีคะ เออ หรืออยากจะเล่าบอกอะไรกับพี่ๆที่อยู่ข้างล่างนี้บ้าง
อย่าเก็บความคิดน้อยใจลูกหลาน หรือว่าใครก็ตามที่มาพูดให้ให้เราฟังที่เราทำให้เราไม่สบายใจไว้ในใจเรานานๆสลัดมันได้ทิ้งไป แล้วคุณจะมีความสุขค่ะ
เออ โอเค อ่า เดี๋ยวต่อที่ป้าเนาเลยก็ได้
นาวป้าเนาก็ขอฝากความคิดของหลวงปู่ศิลาไว้นะคะ หลวงปู่ศิลาเคยพูดไว้ว่าจำไว้ให้ดีเลยนะ ก่อนเรานอนเราต้องท่องเลยนะ ล้มแล้วต้องลุก ทุกข์แล้วต้องทน จนแล้วต้องเก็บ เจ็บแล้วต้องจำ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
สำหรับผมก็คือรักตัวเองเป็นหลักครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเพราะว่ารักตัวเองแหละถึงได้มาอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวของตัวเองพูดบ้างนะคะ จะได้ปิดท้ายนะ เพราะว่าแต่ละท่านก็แชร์มาแล้วเนาะ จริงๆวันนี้ก็เราจะเห็นว่าเรามาแค่มาฟังอ่ะ พี่ๆทุกท่านที่มากประสบการณ์ แล้วก็ได้ผ่านทุกผ่านร้อนมาแล้ว แล้วก็จัดการความเครียดมีความสุขในชีวิตแล้วนะคะ น่าจะได้รับพลังงานบางอย่างที่เรากลับไปแล้วเราจะไปเริ่มทำเนาะ ตั้งแต่ง่ายๆเลยค่ะ ที่เมื่อกี้พี่อาร์ตพูดเสมอเนาะ อยู่กับปัจจุบันค่ะเนาะ รวมไปถึงที่ป้าแต๋วป้าแต๋วพยายามพูดนะคะ เรื่องของการที่เราอย่าไปใส่ใจความคิดของคนอื่น ชีวิตเราก็คือชีวิตเรานะคะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ของป้าเนานะคะ ยาวจนจำไม่ได้ แต่ว่าได้ keyword สำคัญนะคะ อย่าให้ใครมาทำให้ชีวิตเรามีปัญหา เช่นการมายืมเงินเนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ แล้วก็ขอส่งท้ายด้วยความสุขไม่ใช่แค่คิด แต่คือการลงมือทำค่ะ เย้